อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของการเกษตรนะครับ แต่ว่าจะน่าสนใจหรือว่าแตกต่างนะครับจากครั้งที่ผ่านๆมายังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ครับผม ไอเรื่อง เกษตรปลอดภัยจากสารพิษนะครับก็เรามาจากไอ การปลูกผัก แบบ ใช้สารพิษด้วย ใช้สารเคมีด้วยใช้ปุ๋ยเคมีด้วย 100% แล้วก็ใช้ทรัพยากรเยอะแยะเลยแต่ว่าได้ตังค์นิดเดียวหมายถึงว่ายิ่งทำยิ่งเป็นหนี้ มันก็เลยต้องอยู่ในยุคที่ปรับเปลี่ยน ก็มีทางเลือกทางรอดเราก็เปลี่ยนมาเป็นทางเลือกทางรอดที่ต้องมาใช้สารพิษน้อยลง หรือไม่ใช้เลย ปุ๋ยเคมีก็ใช้น้อยลงมาหมักปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกใช้เองนะครับ ก็เลยออกมาเป็นลักษณะว่า มาทำปลอดภัยจากสารพิษนี่ ก็จะลดต้นทุนได้ ครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่งเลยนะครับแต่ทีนี้ผัก มันก็จะไม่เหมือนตอนใช้สารพิษเต็มที่ ผักก็จะไม่สวยข้อเสียก็คือไม่สวยนะครับ ส่วนข้อดีก็คือมันจะปลอดภัย นะครับประมาณนี้ เป็นเกษตรที่ทุกคนน่า ลองคิดลองทบทวนดูเพราะว่าการปลอดภัยจากสารพิษชื่อก็บอกว่า มันปลอดภัย นะครับเพราะว่าของเกษตรกรทั่วไปทั้งประเทศเนี่ย มันจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ก็คือตรวจเลือดมาเนี่ยมันก็จะมีสารพิษตกค้างหมดเลย ไม่ว่าการจะทำแบบ safety ไม่ safety จะป้องกันไม่ป้องกันไม่รู้ล่ะ แต่ลูกหลานเราก็จะออกไปแนวอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วก็มีสารพิษตกค้างซึ่งจะไปก่อโรคอะไรต่างๆนานาอีกเยอะแยะ นั่นคือสิ่งที่ เราคิดว่าการปลอดภัยจากสารพิษคำว่าปลอดภัย คือ เราดีกว่า แน่นอน นะครับ โดยประมาณ ถ้าหลักๆนะครับถ้าหลักๆก็ดูปู่ย่าตายาย แก่นจริงๆมันคือรากเหง้าของเกษตรกรรุ่นแรกที่ไม่มีสารพิษเขาอยู่กันมาได้ที่ไม่มีปุ๋ยเคมีเขาทำกันมาได้ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาเป็นรุ่นๆเป็นยุคๆสร้างชาติสร้างเมืองมาได้ นั่นคือแก่นแท้ให้กลับไปดูรากเหง้าของตัวเอง นะครับส่วนที่มาเปลี่ยนแปลงกันเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงตามพ่อค้า เพราะพ่อค้าผลิตมาก็บอกว่าไอ้นี่ดีก็มาขายเป็นการค้าของพ่อค้าไม่ได้เป็นการค้าของการปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษ ไอ้แก่นแท้ที่ว่าความปลอดภัยความพอเพียงความมีภูมิคุ้มกันเนี่ยไปดูที่บรรพบุรุษ มันจะชัดเจนกว่าและไม่ต้องอธิบายเพราะมันจะเห็นเหมือนกันเท่ากันทุกคน นะครับเขาอยู่กันมาได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน โรคภัยแค่เจ็บน้อยแข็งแรงดีซะอีก นะครับมันก็จะ ลักษณะถ้าเผื่อให้เรา เปรียบเทียบง่ายๆก็คือตอนนี้ สุขภาพ ของผู้กิน ผู้บริโภค นะครับก็ดีขึ้น นะครับสุขภาพของผู้ผลิต ก็ดีขึ้น นะครับ แล้วก็บอกต่อได้ ว่า มาดูแล้วก็มาทำได้ ประมาณนี้ครับประมาณว่า ถ้าเป็นลักษณะว่าการทำเกษตรแบบปลอดสารพิษนะครับ ก็ง่ายนิดเดียว คือถ้าใช้ สารพิษ ก็ต้องใช้ให้น้อยที่สุด ก็จะได้คำว่าประหยัดเกิดขึ้น เนื่องจากแมลงยังมีอยู่ นะครับ แมลงยังมีอยู่ โรคและแมลงกับคนกับพืชก็เหมือนกัน สิ่งที่เหมือนกันก็คือมีโรคและแมลงรบกวน แต่ถ้าเผื่อเราไม่ใช้สารพิษหรือใช้เท่าที่จำเป็นเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย ประหยัดอันดับแรก สองก็คือเราทำให้ สุขภาพเรา ลูกหลานเราผู้ที่กินผักที่เราผลิต มันก็จะ มีสุขภาพที่ดีขึ้นเหมือนกันหมดเลย เราก็จะเห็นทุกคนว่า บางคน ซื้อผักตลาด ให้เด็กกินเด็กบอกว่าผักขมแล้วผักก็ไม่กินผัก ก็จะเป็นติดตัวกันไปว่า เราขาดสารอาหารไปแล้วชนิดหนึ่งแต่ทีนี้ว่าถ้าเผื่อเราทำผักแบบปลอดภัยจากสารพิษไปเนี่ย กลิ่นยาฆ่าแมลงกลิ่นสารพิษที่มันติดหลงเหลืออยู่ มันมีเด็กก็จะไม่กินแต่ถ้ามันไม่มีมันจะเป็นกลิ่นอายของผักล้วนๆมันก็จะทำให้ ไม่เป็นอุปสรรคกับการสอนลูกสอนหลานแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บ ครับ การทำ เกษตร ความแตกต่างเหรอครับ ความแตกต่างก็คือสุขภาพไง เราได้เพื่อน เราได้ประหยัดแล้วยังไม่พอเราได้เพื่อน คนที่มาเยี่ยมเรา ก็จะมาอีก คนที่ สนใจในอาชีพเรา ก็จะไปบอกต่อ เรา ทำความมั่นคงในอาชีพนี้ให้เกิดขึ้น แล้วก็ภาคภูมิใจร่วมกัน ระดับว่า ทุกคนกินได้เรากินได้ปลอดภัย เราก็จะมีความภาคภูมิใจในอาชีพเรา แล้วก็คนที่เขามาดูเขาก็ภาคภูมิใจร่วมกับเราไปด้วย นะครับ ก็จะขายถ้าพูดถึงขายก็จะขายได้มากขึ้นความมั่นคงก็คือจะได้ราคาขึ้น ได้ราคาในที่นี้ก็คือได้ราคา เพิ่มขึ้น เพราะว่าเราผลิตมากขึ้น แต่ว่าเรา ไม่มีสารพิษตกค้างให้เขาไปเป็นโรคเป็นไข้กัน เขาก็จะ มั่นใจ แล้วก็มาอุดหนุน ครับ สิ่งที่ได้รับมานะมหาศาลเลยก็คือ เราจะได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนเลยครับตั้งแต่ที่ไม่เคยมีใคร หันมามองเท่าไหร่ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สร้างชาติสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะ เขาก็จะมาเห็นกันแล้วมาช่วยหาวิธีสนับสนุนกันไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคประชาสังคม กลุ่มผู้บริโภค กลุ่มผู้สนับสนุนการค้าการขาย ทุกอย่างจะเข้ามารวมกันหมดเลยแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนื่องจากสิ่งที่เราทำเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการ โลก การรักษาสิ่งแวดล้อมการมั่นคงทางด้านอาหารและการค้าขาย พวกนี้ก็จะ ได้รับการ เหมือนกับไกลๆว่า ได้รับการยอมรับขึ้นมาอีก ระดับหนึ่ง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ได้ เงินทองน่าจะเป็นเรื่อง ได้ประมาณเดิม ไม่ได้มากขึ้นเท่าไหร่แต่ที่ได้ก็คือได้ความ ได้ดูแลกัน ได้การพึ่งพาอาศัยกันมากกว่าเพราะมาที่เนี่ย ถ้าขอก็ให้ซื้อก็ขาย มันเป็นลักษณะว่าถ้าเผื่อเราชอบในสิ่งนี้เหมือนกันมันก็จะ จูงกันมา ชวนกันมาแล้วก็จะได้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่ว่า ท่านจะทำที่นี่เราจะทำที่นี่ท่านจะทำที่บ้านท่านก็ได้หมดเลยครับเป็นเรื่องได้ทั้งหมด ถ้าเผื่อบอกกับเกษตรกรทั่วไปนะครับถ้าด้านของเรื่องการปลูกผักปลูกพืชนะครับ เราก็บอกว่า ต้นไม้ใบหญ้ามันจะให้5อย่าง นะครับหัวมันจะให้ยา ตัวจะให้อาหาร ดอกจะให้ความสวยงามได้กลิ่นหอมส่วนที่หญ้า ทั่วไปก็จะให้อากาศ นะครับ ขนาด โลกเราให้ขนาดนี้ต้นไม้ให้ขนาดนี้ เราไม่ปลูกแล้วเราจะไปปลูก สร้างตึกสร้างอะไรทำไม ความน่าสนใจของต้นไม้โตวันละคืบโตวันละเซน นะครับเป็นการคอยประคบประหงม เลี้ยงดู ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ แต่เราพูดถึงต้นไม้ก็คือให้ทั้ง5อย่าง เป็นประโยชน์ท่วมท้นสำหรับโลก นะครับ ท่านผู้ที่สนใจทั่วไป ถ้าเราคิดว่าเรามีพื้นที่น้อยจะเป็นข้ออ้าง แต่เรามีลักษณะการ ปลูกสิ่งสำคัญปลูกสิ่งที่มีประโยชน์ในโลกนี้เพิ่มขึ้น มันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับ ลูกหลานและก็ตัวท่านเอง เป็นลักษณะนิสัยนะครับถ้าเผื่อเรากิน เราก็จะมีสิ่งดีๆอาหารดีๆกินถ้าเราเหลือ เราก็แจกจ่ายด้วยอาหารดีๆที่เราปลูก ถ้าเหลือจากแจกแล้วทีนี้เราก็ขายก็เป็นมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจทางด้านความเป็นอยู่ของเราละ สิ่งเหล่านี้โตวันละเซนโตวันละคืบนะครับ แต่ว่าทำให้ดูได้มีความสุขร่วมกันครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่ไหนก็แล้วแต่นั่นคือจุดมุ่งหมายของเราที่เราจะชวนกันปลูกต้นไม้ ได้สิ่งแวดล้อมกลับมาครับ คุ้ม คุ้มมากๆสิ่งเหล่านี้น่าจะบอกต่อแล้วก็สืบสานกันต่อไป นะครับ ครับถ้าเผื่อเรื่องของแนวความคิดเราเหรอเราจะบอกว่าพวกเราลุงๆป้าๆนะครับ มีเจตนาเหมือนกันก็คืออาหารที่ทำใส่ของดีๆเข้าไป คนที่กินก็จะได้ ของดีๆ เข้าร่างกายนะครับเพราะตอนนี้เราบอกว่า โรคภัยไข้เจ็บนี่มันเยอะเหลือเกิน เราก็บอกว่าเราก็ต้องเลือกอาหาร ครับเลือกอาหารให้มันดีให้มันเหมาะสมกับร่างกาย ส่วน พืชผักที่มันปลอดภัยจากสารพิษ ถ้าเผื่อแน่ใจมั่นใจ ก็ได้ครึ่งเดียวแต่ถ้าเผื่อท่าน ปลูกเองท่านดูแลเองกับมือ ท่านก็จะได้ 100% สิ่งเหล่านี้ก็คือถ้าท่าน เริ่มทำ ก็หมายถึงว่านับก้าวแรก นะครับแต่ถ้าท่านยังไม่ทำ ท่านได้ฟังท่านได้เห็น นั่นก็เริ่มจากก้าวแล้ว นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น ก้าวที่2ก้าวที่3ต่อไปท่านอาจจะมา คลั่งไคล้หรือว่า เปลี่ยนอาชีพมาเป็นการปลูก ต้นไม้ปลูก ผักปลูกพืชให้คนกินก็ได้ น่าทึ่งครับถ้าท่านเป็นแล้ว ท่านก็จะเลิกยาก เลิกไม่ได้แบบพวกเรานี่แหละ นะครับ สิ่งนี้สำคัญมาก สำหรับชุมชน ครอบครัวชุมชน แล้วก็ สภาพแวดล้อมของท่าน เรียนรู้นะครับ อาหาร เพื่อความมั่นคง ถ้าเผื่ออะไรลักษณะว่าจะเผื่อจะเข้ามานะครับ มันก็มีช่องทางอยู่ว่า ถ้าเผื่อเป็นที่เขตบางแค ก็จะเป็นที่สำนักงานเขตบางแคฝ่ายพัฒนาชุมชนนะครับ ท่านก็จะมีผู้รับเรื่องอยู่คุณเล็กนะครับรัชกรนะครับ แล้วก็คุณจ๋ายนะครับ รับเรื่องอยู่ ถ้าจะเป็นทางด้านสวนก็ผมเป็นประสานงานอยู่นะครับ ลุงกิ้งนะครับ และอีกทางหนึ่งก็คือทาง Facebook สวนผักชานเมืองเลยนะครับ ทาง Facebook ก็เปิดเข้าไปดูกัน กิจกรรมก็จะเข้าไปอยู่ใน Facebook นะครับ ของสวนผักชานเมือง อีกทางหนึ่งก็กองท่องเที่ยว กรุงเทพนะครับ โดยฝ่ายต่อนะครับ แล้วก็ทีมงานคุณนา คุณเลนะครับ อันนี้เป็นภาคราชการแล้วก็ ภาคประชาสังคมนะครับ การท่องเที่ยวก็ ภาคประชาสังคมก็มีเฟซอยู่ เข้าไปในเฟซก็จะเจอกันนะครับ ใครทำอะไรที่ไหนก็ ไปดูได้ นะครับ ติดต่อไม่ยาก ส่วนการจะเข้ามาเรียนรู้ศึกษาก็จะเห็นหน้าป้าหน้าลุงแบบนี้เลย เพราะของเราทำกันเป็นอาชีพพักอาศัยอยู่ที่นี่ ท่านมาเราก็จะเปลี่ยนตัวเองมาเป็นนักบริการผู้ให้บริการนะครับ ถ้าท่านไม่มาเราก็จะเป็นเกษตรกร 100% ก็คือการทำการเกษตรปลูกผักปลูกพืช ขายผักขายพืช อยู่ที่ประจำสวนเนี่ยแหละครับ สวนผักชานเมือง
นี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับของการทำการเกษตรนั่นเองครับเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้ความรู้นะครับแล้วก็ไอเดียที่น่าสนใจนะครับที่จะไปพัฒนาต่อได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวในช่วงหน้าครับเราจะมากันที่เรื่องราวของการกีฬากันบ้างดีกว่านะครับแต่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหนนั้นต้องติดตามชมกันครับตอนนี้พักกันสักครู่